สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์พามาชมภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ภาพบรรยากาศยามเช้าที่บ้านเรานะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติยามเช้าๆนะคะ ฟังเสียงไก่ขัน บรรยากาศยามเช้านะคะ เสียงไก่เสียงนก มองฟ้ายามหน้าฝนนะคะ ก็จะสวยงามแตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ พาชมภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่นยามเช้านะคะ จิบกาแฟไปด้วยชมภาพบรรยากาศแบบนี้ไปด้วยก็จะสุขใจนะคะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ไก่ก็บอกว่าตื่นตื่นกันได้แล้ว ตื่นกันได้แล้ว บรรยากาศยามเช้าๆ แตกต่างกันนะคะ คนละมุมคนละฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟ้าอีกสีหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ